สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ กับครูปืนนะครับ มาพบกันกับครูปืนอย่างเช่นเคยนะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ กีฬากระบี่กระบองนั่นเองนะครับม.1 ของเรานะ โอเคครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้เรียนไม้ลำที่ 6 ไปแล้วนะครับ ก็คือปกหน้าปกหลังนะครับ บางคนก็ทำได้ครับ แล้วก็ทำงานมาส่งครูตรงเวลาครับ ก็ถือว่าเยี่ยมครับทำงานส่งตรงตามเวลานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ส่งนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ย ทำมาส่งด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใกล้ปิดเทอมหนึ่งแล้ว ดังนั้นนักเรียนต้องส่งเพื่อมีหลักฐานครูจะได้ให้คะแนนจะได้ออกเกรดได้นะครับนะถ้านักเรียนไม่ส่งเนี่ยมันจะลำบากครูประจำชั้นที่เขาต้องไปตามต้องอะไรนี่นะครับนะนักเรียนก็อย่าให้ครูลำบากเลยนะครับ เพราะอยู่บ้านเราก็ ทำส่งมาเถอะครับเพราะเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับนะ เพราะช่วงนี้โรคระบาดเยอะนะครับ ยังไม่หายสักทีเลยนะครับนะ ในคลิปที่แล้วนะครับ ปกหน้าปกหลัง อาจจะงงหน่อย อาจจะ หันหน้าแบบไปกลับนะครับ อาจจะนักเรียนอาจจะสับสนหน่อยครับ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆก็ทำได้นะครับ บางคนก็ส่งภาพมาให้ครูดูก็ถือว่าโอเคครับทำได้เยี่ยมมาก บางคนก็ทำแค่ใบงานมาก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่ามีความรับผิดชอบนะครับ ส่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ส่งก็ขอให้ส่งด้วยนะครับนะครูขอเถอะนะครับนะให้เรียนส่งงานด้วยนะครับนะ ใน คลิปนี้ครูก็จะมาพูดถึง ไม้ลำที่ 7 นั่นเอง ไม้ลำที่ 7 เนี่ยมีชื่อว่าท่ายักษ์ ท่ายักษ์นะครับ ทีนี้ท่ายักษ์เป็นยังไง เดี๋ยวก็ครูจะพานักเรียนมาฝึกว่าท่ายักษ์จะเป็นยังไงนะครับนะ ทีนี้ ท่ายักษ์เนี่ยก็เป็นการเดิน ตรงเหมือนกันเดินตรงนะครับ อาจจะไม่ยากนะครับ อาจจะทำท่าเหมือนยักษ์นะครับ ถ้านักเรียนดูครูแล้วไม่เข้าใจหรือ อาจจะท่าอาจจะไม่สวยงาม นักเรียนสามารถ ค้นคว้านะครับอินเทอร์เน็ต YouTube search ท่าเลยก็ดูได้นะครับ อันนั้นคือนักเรียนค้นคว้าหาเพิ่มเติมเอา เพราะครูก็สอนแค่พื้นฐาน basic ให้รู้เฉยๆว่า ไม้ลำเป็นแบบนี้นะลำเพื่อแบบนี้นะครับประมาณนี้ให้เรียนพอเข้าใจ แล้วก็นำไปใช้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาฝึกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเสมอ เพราะครูบอกแล้วว่าเราต้องทำการอะไรครับวอร์มนะครับ เพื่อให้ร่างกายมีการอะไรครับ เตรียมพร้อมอยู่เสมอนะครับนะโอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับนะโอเคนะครับ ให้นักเรียนเอามือนะครับหัวแม่มือนะครับ ดันที่คาง ค้างไว้นับ10ครับ ทุกครั้งเราจะทำท่านับถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับ ด้านข้างครับเอามือขวากดครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับสลับมือซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ท่าต่อไปครับให้นักเรียนจับหัวไหล่นะครับหมุนไหล่ไปข้างหน้า10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ เมื่อนักเรียนหมุนไปข้างหน้าแล้วก็ต้องหมุนไปข้างหลังด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ โอเคครับต่อไปครับให้นักเรียน กางแขนออกครับ บิดเอวซ้ายขวา10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับเหมือนเดิมครับกางแขนออกครับแตะสลับก้มแตะสลับซ้ายขวานะครับเอามือขวาไปแตะเท้าซ้ายเอามือซ้ายไปแตะเท้าขวานะครับ10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โอเคครับท่าต่อไปครับ ให้นักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนก้มแตะปลายเท้านะครับค้างไว้นะครับนับ10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับแยกขาออกนะครับ หันหน้าไปด้านขวาก่อนนะครับกดหัวเข่าลงครับค้างไว้นับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับสลับครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ขาห่างออกเหมือนเดิมนะครับต่อไปครับก้มแตะปลายเท้าขวาครับค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับสลับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปครับให้นักเรียนยก เท้าขวาขึ้นมานะครับจับที่หัวเข่านะครับแล้วก็ดึงเข้าลำตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนครับ ให้ดันเข้าลำตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับ เท้าเดิมนะครับ ไขว้ไปด้านหลังก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปครับสลับเท้านะครับ เหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับไขว้ด้านหน้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับไขว้ไปด้านหลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ โอเคครับต่อไปนะครับให้นักเรียนสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับ20 ครั้งนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ โอเคครับเมื่อ กล้ามเนื้อของนักเรียนนะครับเตรียมพร้อมที่จะฝึกปฏิบัติแล้วนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะดังนั้นครับเราก็จะไปเริ่มฝึกปฏิบัติกันเลยครับ เมื่อนักเรียนทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฝึกกันนะครับในไม้ลำที่7ครับท่ายักษ์นะครับท่ายักษ์จะเป็นการเดินตรงนะครับเดินตรงนะครับนะ จะทำท่าเหมือนยักษ์นะครับนะ เดี๋ยวนักเรียนดูครูก่อนนะครับดูครูก่อนนะ ขั้นแรกเนี่ยเรียนดูครูก่อนนะครับว่าทำยังไงนะครับอย่าเพิ่งทำตามนะครับดูไปก่อนนะครับ อาจจะไม่ค่อยยากครับง่ายๆครับนะ ในขั้นแรกเนี่ยนักเรียนดูครูก่อนนะครูจะต้องถอยมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันต้องไกลหน่อยนะครับนะ โอเคครับ ท่าเตรียมเสมอครับอยู่ในท่าภูมิลำครับ นะอันนี้คือให้เรียนดูก่อนนะท่ายักษ์นะโอเคไหมครับ นะ นักเรียนต้องดูก่อนนะครับนะ โอเค ไม้ลำที่7ครับท่ายักษ์ครับ โอเคครับยากไหม ไม่ยากนะครับดูช้าๆนะครับเมื่อกี้ด้านตรงต่อไปครับดูด้านข้าง นะด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ท่าภูมิลำเหมือนเดิมนะครับ โอเค นักเรียนเห็นชัดไหมครับเมื่อกี้ตรงแล้วก็ ข้างนะครับ นักเรียนต้องฝึกช้าๆนะครับฝึกจาก ง่ายไปหายาก นักเรียนไม่ต้องรีบนะครับนะ สังเกตดูเมื่อกี้ที่ครูทำให้ดูยากไหมไม่ยากนะมันแค่หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาฟันซ้ายฟันขวา แค่นั้นเองทำท่าเหมือนยักษ์นะครับเหมือนยักษ์นะครูอาจจะทำไม่เหมือนนะครับแต่นักเรียนก็ สามารถไปศึกษาค้นหาเองได้นะครับในอินเทอร์เน็ตหรือ Google หรือ YouTube ต่างๆนะครับช่องทางต่างๆนะ นักเรียนสามารถไปศึกษาค้นคว้าได้นะครับของเขาอาจจะมีการแต่งตัวที่ดีกว่าครูแต่ของครูครูบอกแล้วครูสอนแค่พื้นฐานให้เรียนรู้และเข้าใจเฉยๆนะครับนะหลักพื้นฐานนักเรียนสามารถไป ต่อเติมเองได้นะครับนะโอเค ทีนี้ เราก็จะมาฝึกกันนะครับ เวลาฝึกครูบอกแล้วว่าต้องฝึกอะไรก่อนครับขาก่อน ฝึกขาก่อนเสมอนะครับนะเหมือนเดิมครับ ยืนในท่าภูมิลำเท้าขวาอยู่หน้าเหมือนเดิมนะครับ จังหวะแรกครับก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าครับพอก้าวไปด้านหน้าเสร็จแล้วเนี่ยให้เราหันไปด้านขวาเลยมือตัวเองนะครับแล้วก็ย่อเข่าลงเห็นไหมย่อเข่าลงเหมือนท่ายักษ์ครับเหมือนท่ายักษ์ต่อไปครับกระทืบเท้าขวาพร้อมกับหลังหัน ครับเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับต่อไปครับให้เรากระทืบเท้าซ้ายเหมือนเดิมครับกับหลังหันเหมือนเดิม เห็นไหมครับยากไหมไม่ยากนะแค่นั้นเองต่อไปครับกระทืบเท้าขวาครับอยู่ในท่าภูมิ ลำ เห็นไหมนักเรียนสังเกตดูครับแค่กระทืบเท้าไปเฉยๆนะซ้ายขวาซ้ายขวาเองนะไม่ยากนะ ดูอีกรอบหนึ่งครับนักเรียนควรฝึก เยอะๆครับฝึก 3-5 รอบครับ เพื่อให้เกิดความชินและชำนาญนะ ดูนะครับอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่ง ก้าวเท้าซ้ายเห็นไหม ย่อเข่าลงกระทืบเท้าขวาหมุน แล้วก็กระทืบเท้าซ้ายหมุน แล้วก็กระทืบเท้าขวาหมุน อยู่ในท่าภูมิลำเห็นไหมครับไม่ยากนะ ไม่ยากเลยนักเรียน ต่อไปด้านข้าง ดูด้านข้าง ท่าภูมิลำ ก้าวเท้าซ้ายย่อเข่าลงหันไปด้านขวามือตัวเอง กระทืบเท้าขวาแล้วก็หมุน ต่อไปครับเท้าซ้ายแล้วก็หมุน ต่อไปครับเท้าขวาแล้วก็อยู่ในท่าภูมิ ลำเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะ นักเรียนต้องฝึก บ่อยๆครับซ้ำๆ3 ถึง 5 รอบ เพื่อให้เกิดความชินและชำนาญนะครับ โอเคไหมครับนะ ทีนี้เราจะฝึก พร้อมกับกระบี่ไปเลยนะครับพร้อมกันไปเลยนะเอาด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าก่อน ฝึกแบบช้าๆนะครับไปพร้อมกันนะ อ้าว พร้อมกันเลยนะ อยู่ในท่าภูมิลำ มือจิ้มหน้าอก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า วางเท้าซ้ายลงพร้อมกับหันขวา ย่อเข่าลงมือ กับกระบี่อยู่ที่หัวเข่าตัวเองเหมือนท่ายักษ์ครับ ต่อไปครับ ให้เราหันซ้ายแล้วก็หันขวา พอหันซ้ายหันขวาเสร็จแล้วครับให้เราฟันซ้ายแล้วก็ฟันขวา นะครับกลับที่เดิมแล้วก็กระทืบเท้าขวาครับพร้อมกับหมุน หมุนตัวเหมือนเดิมเห็นไหมครับต่อไปครับจังหวะนี้ให้เรากระทืบเท้าซ้ายเลยครับ ปึ๊บเท้าซ้ายหมุน มา อยู่ในท่านี้เหมือนเดิมครับต่อไปครับ หันซ้าย หันขวา ฟันซ้ายฟันขวากลับที่เดิมต่อไปครับกระทืบเท้าขวาปึ้งอยู่ในท่าภูมิลำครับวาดกระบี่ อยู่ในท่าภูมิลำเห็นไหมครับยากไหม ไม่ยากนะครับนะไม่ยากนะ นักเรียนต้องฝึกช้าๆนะครับฝึกช้าๆต่อไปครับ ด้านข้างด้านข้าง ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง โอเคครับด้านข้างนะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าพร้อมกับกระบี่ตั้งหัวเข่า หันไปด้านขวาต่อไปครับกระทืบเท้าขวา โอ้ อันนี้ผิดเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะ อ้าวด้านข้างนะครับด้านข้างนะด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ต่อไปครูทำด้านข้างให้ดูนะครับ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าพร้อมกับหันขวากระบี่ อยู่ที่หัวเข่าครับต่อไปครับ หันซ้าย หันขวา ฟันซ้ายฟันขวาต่อไปครับกระทืบเท้าขวาหมุนตัวครับไปด้านหลัง กลับมาต่อไปครับกระทืบเท้าซ้ายครับปึ้ง หมุน ต่อไปครับเหมือนเดิมครับหันซ้ายหันขวาฟันซ้ายฟันขวา แล้วก็กระทืบเท้าขวาปึ้งอยู่ในท่าภูมิลำครับ เห็นไหมครับท่าภูมิลำ ไม่ยากนะครับนักเรียนไม่ยากนะครับนะ เมื่อกี้ครูก็ทำให้ดูแล้วแล้วก็ฝึกไปพร้อมกันแล้วนะครับ นะ นักเรียนก็ ไปหัดฝึก เพื่อให้เกิดความชินและชำนาญนะครับฝึกจนเป็นจนรู้แล้วก็อย่าลืมไปทำใบกิจกรรมให้ครูด้วยนะครับนะใบกิจกรรมนะครับทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในช่องทางการบ้านด้วยนะครับนะถ้าใครดูคลิปครูแล้วไม่เข้าใจก็ นักเรียนสามารถค้นคว้าทาง Google YouTube ได้เลยนะครับศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่ามันมีอะไรอีกเยอะกว่านี้ครับนักเรียนลองเข้าไปดูเข้าศึกษาดูนะครับนะ เพราะว่าวิชากระบี่กระบองเนี่ยมันมีเยอะเลยครับมันมีกระบี่เยอะเลยนะ ดังนั้นนักเรียนก็ ศึกษาค้นคว้าเองนะครับนะเพิ่มเติมนะครับสำหรับครูแค่สอนเบสิกพื้นฐานให้เรารู้เฉยๆนะครับว่า ต้องมีทักษะในการเล่นแบบนี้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 นะครับอะไรประมาณนี้นะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ครูปืนก็จะมีเพียง เท่านี้นะครับเดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเรียนเรื่องอะไรนะครับนะ อย่าลืมส่งงานให้คุณด้วยนะครับนะต้องส่งตรงเวลานะครับ โอเคไหมครับ ในคลิปนี้ครูปืนก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ